คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับไลฟ์สดนี้แอดก็
เดี๋ยวครับ
ขอยุติไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามทางคลิปนะครับ
บา ตรคุณอาริยานะครับเนาะ
ดับไปเลยวะ
เนี่ยพอดี
แม่ ดับเองได้ไหม
เนาะ
ดับเองไง
ก็นั่นละ
โอ้แสดงว่าคุณอริยะมันดับให้ด้วยเดี๋ยวคุณอริยะมันดับให้
ได้เวลาเด้เพิ่นให้เปิด สาธุเด้อสาธุครับ
สิ้นสุดเลยนี่ ท่านจะกดเดี๋ยวผมสิ้นสุดเองเลย
โอ้ มานำหานะครับ ว่าเข้าใจกันผิดเนาะครับ เข้าใจกันผิดมือ ปูให้แล้วบ่พากันถือไปจักคน นี่เด้อครับธูปที่จุดมือนั่นเนาะเนี่ย190นะครับธูปที่จุดขอวิญญาณคุณอริยาที่อยู่ในบาตรนี่เนาะครับเนาะมื้อนั้นที่หลวงปู่ทำพิธีจุดขอให้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเปิดซองกันครับ หาเห็นแล้วครับซอง มื้อเช้านี้ ไอ้ของโทรมาหาแต่เช้าว่าซองอยู่น้ำเจ้าบ่ว่าซั่นว่าโอ้ <laughs> แอดมินก็ ว่าเพิ่นถือไปเนาะวันนี้บ่ได้ถือไปเนี่ยพากันกลับมาใหม่ครับ กลับมาหาหลวงปู่ ถ้าแม่นหลวงปู่บ่เก็บไว้ให้นี่อาจสิปลิวลงพุ่นก็ได้เนาะครับเนาะอันนี้หลวงปู่เพิ่นเก็บไว้ให้อยู่พอดีครับได้เวลาพอดีนะครับช่วงที่เฮาถ่ายทำอยู่นี่ เวลาใกล้จะ9 โมงแล้วนะครับเฮามาฮอดสถาน ทำแล้วบัดนี้เฮาก็จะทำการเปิดซองนะครับ เปิดซองให้กับ พี่น้อง FC ที่รอติดตามรับชมนะครับ อ้าวไอ้ผมพ้องไปใช่ล่ะ หลวงปู่เราเก็บไว้ให้ครับหลวงปู่เราเก็บซองไว้ให้อยู่แล้วก็ เราบอกว่าให้มาเปิดตรงนี้เลยนะครับก็ดีคือกันครับแต่ดีก็เอาไปเปิดอยู่บ้านเนาะก็ จังใดก็ได้คือเก่าพี่น้องได้เปิดคือเก่า อ่ะ
ไปรถออก
ปู่เราเก็บซองไว้ให้อยู่ ปู่สิไปไสครับ
ไปสืบชะตาบ้านส่ง
โอ้ไปสืบชะตาบ้านหายโศกเพิ่นนิมนต์ไป เดี๋ยวนะครับ
ต่อชะตาหิ
อีหยังก็หลวงปู่
อ๋อ9กับ6ตัวเดียวกัน690 60นั่นน่ะ
โอ้ครับเอาอันนี้บ่เกี่ยวกับซองเด้อครับ <laughs> หลวงปู่บอกว่า9กับ6ตัวเดียวกัน เราก็เน้นอยู่เก้าอย่างเงี้ยครับ9กับ6ตัวเดียวกัน เลขธูปที่จุดมื้อนั้นเนี่ย190เดี๋ยวรอไอ้ผมพ้องแป๊บนึงครับไปขยับรถอยู่ ซองอยู่น้ำเพิ่นนะครับใกล้ได้เวลาพอดีแล้วครับ ได้เวลาพอดีก็จะเปิดนะครับ จะเปิดให้เบิ่งกัน นะครับอย่าว่าลีลาอย่าวางสันจังซี่เด้อครับเด้อลืมอีหลีมื้อนั้นต่างคนต่างลืมนะครับ เลยบ่ได้ ไอ้ผมพ้องก็คิดว่าบ่าวอีสานที่แก่นถือไปบ่าวอีสานที่แก่นก็ว่า ไอ้ผมพ้องถือไปนะครับ บัดฮอดมือสิเปิดนี่ โทรถามกันบัดนี้ มันบ่ได้ถือไปจักคนอยู่นี่ครับซองยังอยู่ ที่สถานธรรมนะครับ อยู่น้ำหลวงปู่นะครับแอดมินนะครับกะเฝ้าเดินทางมาตามหานะครับ หลวงปู่เราเก็บไว้ให้นะครับ เก็บไว้ให้อ่ะเดี๋ยวได้เวลาเปิดแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับผม นี่ยังอีกเลยนี่ นี่ยังอีก
จากแล้วผมเห็นอยู่นี่ไหม
เขียนลงดิน
อ๋อก็บอกว่าแม่ใบสีมาเฮ็ดใบสีคู่ให้ ผู้ล่ะอยู่เทิงพุ่นเมื่อวานเพิ่นมาเต็มวัดเต็มว่าอยู่นี่
นี่ยัง630
630แม่บายซีมันมาบายเฮ็ดบายซีให้
กับ07
07เอา
0หรือ6เนาะ
สิตรงกับเลข2บ่
0จากเดี๋ยวไป
ไปเอาไปเปิดซองอยู่นี่
เปิด ซอง อันนี้เลขแม่ใบสีติ630กับ07ไปเปิดเลขซองไปเปิดอยู่หน้าบัตร โอ้ย ยางน้ำไปกันอยู่นี่ไปได้สิได้เปิด
ฮะ
ได้เวลาพอดีแล้ว
ปูไปโดนมันน่ะ ปูไปโดนมาครับ
ครับครับ
ได้แล้วครับซอง
หลวงปู่ไปกิจนิมนต์เนาะครับเนาะ
ครับซองกับอยู่
หลวงปู่บอกว่า
ซองอยู่ตรงนี้บ่
มอบวัดให้แล้วนะครับหลังจากเปิดซองแล้วเขาก็จะเดินทางกลับเนาะครับเนาะอ่ะนี่ละซองเอาเปิดต่อ
ซองอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ
หน้าตรงบาทคุณอริยานี่เนาะ
นี่นะครับบาทดวงวิญญาณคุณอริยาอยู่ในนี่นะครับเนาะ
เอา
พี่น้อง
พร้อม
พร้อมเด้อพี่น้องเตรียมปากกาจด
ซ องนี่ยังบ่มีการแกะ ยังบ่มีหยังเนาะ
บ่ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อน
ได้นำมาเอาพี่น้องลืม
ตอนนี้เนี่ยดูเวลา
ตอนนี้เวลานะครับเวลาเด้อ
9:05
5 นาที
นาทีอีก4 นาทีนะครับรออีก
ตอนที่เราถ่ายทำอยู่
นะครับตอนนี้ถ่ายทำนะครับผมนี่ให้ดูนาฬิกานะครับตอนนี้
นะครับ นี่ครับเขาจะเปิดตามเวลาที่ปูเขียนไว้เนาะ
อีก4 นาที
ครับรออีกแป๊บนึงนะครับผม
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
เอาก็แป๊บละตัดภาพไปเลยเอา
ตัดภาพเลยบ่
ตัดภาพไปเลย
นี่นะครับ ครับผมได้เวลาเด้อบัดนี้นะครับพี่น้อง
เอา ไปเบิ้งนาฬิกา
ได้เวลาแล้วครับนาฬิกา
อ่ะ ไปเบิ้ง
9 โมงเช้า9 นาทีนะครับนี่9 โมงเช้า9 นาทีเอาโอเคเปิดเลยนะครับ
อ่ะตรงเป๊ะ เอาไอ้พงพงเปิดเลย
2 500,000
อ่ะ เที่ยววังหันเบ้าอีสานเปิดเที่ยวนี้ให้ไอ้พงพงเปิดเนาะ
โอเคนะครับ
อ่ะได้เวลาเด้อครับเด้อตามที่ปูให้ไว้เฮาเปิดตรง หน้าบาทดวงวิญญาณของคุณอาริยาเลยนะครับ
นะครับผมโอ้ติดไปดีแท้
เอา
โอ้
โอ้มันคือติแก่ยากเนาะ มือคือสั่นแต่ <laughs> ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นครับพี่น้องย่านไปเห็นสอง
งวดที่แล้วแอดมินบ่าวอีสานที่แกงก็ตื่นเต้นแม่เดี๋ยวนี้คือหลายตัวแท้พี่น้อง
เอา วันนี้เอาขึ้นหลายตัวเถอะ
แต่ว่าบางเขาเข้ามาเนี่ยหลวงปู่
เอาพี่น้องเอา
ย้ำแล้วย้ำอีกโอ้ยเอามือบังตัวเลขนั่นล่ะ
ใช่โอ้ดิ
เลข3ไหม
โอ้เอาพี่น้องจดเลยนะครับ
เออเนี่ย เอาครับ
สอง
เปิดมาแล้วนะครับ
งวดนี้มี3 ตัวอยู่3 ชุด
สองตัวอยู่3ชุด
2ตัว ก็มี3 ชุดคือกันตัวใดเนาะที่นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องปูก็ว่าได้วงกลมให้
เราก็ไปอยู่ซ้ำบัดนี้
น้องก็บ่อยู่ซ้ำ
เราไปกิจนิมนต์เรามอบวัดให้ไปแล้ว เอา
29402นะครับชุดแรก
294กับ 02
ชุดที่ 2 190กับ03แล้วก็ 965กับ90 3ชุดพี่น้องมักชุดใด นำไปลงทุนกับสลากกินแบ่งได้นะครับสำหรับหวยซองปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ
ครับ อันนี้ก็แล้วแต่โชคแต่บุญเด้อพี่น้องเด้อหลวงปู่เราก็บอกอยู่ว่า เราก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวเลขตัวใดมันสิออกเนาะ
แม่นครับปู่ก็บ่ฮู้
ปู่เราก็บอกว่า แล้วแต่บุญแล้วแต่โชควาสนาเนาะครับเนาะ ก็ปู่เขียน ไว้ซ้ำนี่นะครับเปิดออกมาแล้วครับซองนี่ตามนี้นะครับซ้ำนี้
ทำนี่ ด้านหลังก็บ่มีเนาะ
บ่ด้านหลังบ่มีหยังเอา
ด้านหลังก็บ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถ้าพี่น้องมักค่อยเอาไปเด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะ นี่ครับตัวเลขตามนี้เด้อครับเปิดแล้วครับเปิดตามเวลาเป๊ะเลยนะครับเอามาทันพอดี
ทันพอดีเห็นพอดีปู่แล้วเก็บไว้ให้พร้อม
ปู่เราก็เก็บไว้ให้ถ้าเราบ่เก็บไว้มื้อนั้นฝนตกนี่
ฝนตกจัก
จักสิปลิวไปไสแล้ว แต่ว่าเราว่าโอ้พวกนี้นักข่าวนี่ลืมซอง อ่างพอง ตัวนี้190ที่จุดธูปขอดวงวิญญาณบาทคุณอริยามื้อนั้นเด้นี่เลขธูปเด้นี่
มาตรงกันบ่
มาตรงกัน
มาตรงกับเลข
190นี่
สองปู
แม่น
190วันนั้นเขาจุดธูปขอโชคกับดวงวิญญาณคุณอริยา
จุดนี่ธูปยังเหลืออยู่นี่
อยู่บ่
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ มื้อนั้นเขาจุดธูปแท่งนี้เนาะครับยังเหลืออยู่นี่
190น่ะ
190แล้วในซองของปู่ก็มี190
ปูเขียนก่อนนี่เนาะ
ปู่เขียนก่อน
ปูเขียนใส่ซองก่อน
ปู่เขียนใส่ซองให้ก่อนมือนั่นน่ะก่อนที่จะมาทำพิธีขอ ดวงวิญญาณคุณอริยานี่เอาพี่น้อง มักตัวใดก็จัดเด้อ
งวดนี้มีอยู่3ชุดนะครับงวดนี้มี3ชุดพี่น้องมักชุดใดก็จัดเอา นะครับ294กับ02 190กับ03 965กับ90งวดนี้0มาคือเก่าบ่หรอ
ตอนเขาย่างเข้ามาปู่บอกว่า9กับ6แล้วว่า9กับ6ตัวเดียวกันแล้วว่า
9กับ6ตัวเดียวกัน
อย่าลืมเด้อ 9กับ6ตัวเดียวกันก่อนที่เราจะออกไปไหม
ก็แสดงว่าตัวนี้แสดงว่าชุดนี้
แม่นแต่
ก็จะเป็นชุดนี้
นั่นแหละ
965 90 60
เอา
แม่นบ่
แม่น
90 60
มันต้องหันออกแล้วเด้ล่ะ09
บ่
บ่แน่แล้วเนาะออกอีกก็ได้เด้ล่ะ ผู้ใดสิไป <coughs> ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่า เอาพี่น้องมักตัวใดก็เอาเด้อครับเด้อ หรือว่าจะเอาทั้งเบิดนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเนี่ยเอาจังได
เอาพี่น้องตัวเลขชุดนี้ก็พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผิด ถูกก็อย่าว่ากันนะครับเนาะทางปูเราก็บ่ฮู้นะครับแอดมินก็บ่ฮู้ว่า เลขสิออกเป็นตัวใดกันนะครับแต่ว่าปูให้งวดนี้ให้มาเป็น3ชุด3หางนะครับ294 02 190 03 965 90นะครับเอาพี่น้องมักชอบชุดใดก็จัดเอานะครับผม
ตัวเลขก็ตามนั้นเด้อครับเด้อ ครับ กับตามนั่นเด้อครับเด้อ เลขซองนะครับ สำหรับเลขซองปู่สถานธรรมนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดตามสัญญา เปิดตามกำหนดเวลาตรงเป๊ะเลยนะครับ ตอนแรก โอ้ นำหากันพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่วุ่นวายเลย อ้ายของพ้องก็ว่าบ่าวอีสานทิดแก่นถือไปมื้อนั้นเนาะ บ่าวอีสานทิดแก่นก็ว่าอ้ายของพ้องถือไป บัดจะถามกันตอนเช้า บัดมื้อสิเปิดซองนะครับ บ่เห็น บ่ได้ถือไปจักคน อยู่สถานธรรมหม่องเก่าครับ อยู่นำปู่ ปู่ลาวเก็บไว้ให้เนาะ ตัวเลขก็ตามนั้นเด้อครับเด้อ แต่เบิ่งแล้ว มักแล้วค่อยเอาไปเนาะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะครับ เป็นความเชื่อเนาะครับ เป็นทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ตัวเลขของปู่ก็เป็นแนวทางให้นะครับ นี่นะครับเด้อ พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวเลขที่พี่น้องรอคอยอยู่นะครับ แต่บ่ได้ยืนยันฟันธงนะครับ ว่ามันจะถืกหรือบ่ถืกนะครับ ปู่เขียนให้ตามนี้นะครับ มักชอบตัวใดก็เอาไปเด้อครับเด้อ มี 29402 นะครับ แล้วก็ 19003 นี่ 190 นี่ตรงกับเลขธูปที่จุดขอคุณวิญญาณคุณอริยาในบาตรนี่เนาะครับเนาะ ตรงกัน 190 แต่ปู่เขียนก่อนนะครับ เขียนก่อนที่จะจุดธูปเลขตัวนี้นะครับ แล้วข้างหลังนี่ 02 นี่ 03 นี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ 965 นะครับ มื้อนี้มาพ้อปู่ ทันปู่พอดี เราก็เอาซองให้นะครับ เราเก็บไว้ให้ แต่ก่อนเราสิไปเราบอกว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเด้อ เราว่าเนาะ อ่ะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะครับ ขอให้สุขๆ หมานๆ นะครับ กับตัวเลขของปู่สถานธรรมเลขซองนะครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ